คุณผู้ชม MV ของเราโอ้โหปล่อยมาเลยนะฮะอยากดูละครแล้วเพลงลำคำเขื่อนแก้วถูกไหมพี่
ถูกต้องแล้วค่ะเพลงลำคำเขื่อนแก้วพ่วงกับพี่หม่ำจกมกขึ้นแท่นบอกเลยว่าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของมีเพลงแน่นอนดูจากหน้าจอพระเอกของเรา4ท่านด้วยกัน
ครับ
มีคุณซีศิวัฒน์มีคุณซันมีคุณไรอันมีคุณฟอร์มงานนี้เมื่อวานนี้เขาถ่าย MV แต่ว่าเร็วๆนี้จะปล่อยให้ชมกัน
ครับ
งานนี้เต้นไม่แพ้กันเลยสู้กันมาก
เพลงนี้เลยพี่เพลงลำคำเขื่อนแก้วคือเขาเริ่มถ่าย MV เนี่ยแหละไอ้ใจเราก็อยากดูแล้วไง
จริง
นะแต่อีกนิดนึงคุณผู้ชมอดใจอีกนิดนึงนะฮะเพลงนี้ไม่ธรรมดาเพราะว่าได้ครูสลาคุณวุฒิเป็นผู้ประพันธ์เพลง
ครับ
สำหรับละครเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะฮะสี่หนุ่มที่ว่าพี่ซีศิวัฒน์ไรอันซันฟอร์มโชว์ลูกคอโชว์ลีลาเต้นขนาดนี้บรรยากาศเบื้องหลังจะฟินขนาดไหนลองดูครับ
เชิญครับ
เพลงลำคำเขื่อนแก้วเปิดวงแล้วหลังพายุผ่าน ลำนำวิธีไทยบ้านบวกลบคูณหารแล้วเอ่ยว่าความงดงาม ลูกหลานพญาแทนใจปั้นบังไฟแสนเข้าที่ฝ่าทุ่งยา ชีวิตจะขึ้นสูงหรือลงต่ำให้เสียงเพลงลำคำเขื่อนแก้ว
ก็จริงๆแล้ว คิดถึงน้องๆอยู่แล้วครับ คือ3คนนี้คือเขาเจอกันตลอดอย่างผมเนี่ยบางทีก็เจอบ้างไม่เจอบ้างผ่านๆอะไรเงี้ยครับ ก็คิดถึงน้องๆได้มาอยู่ด้วยกันแล้วผมรู้สึกว่าผมก็จะเด็กลงอีกหลายปีอะไรเงี้ยฮะวันนี้ก็ดีใจที่ได้มาเจอน้องๆ
เพลงนี้สื่ออะไรก็คือเป็นเกี่ยวกับวิถีของอำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับผมแล้วก็เหมือนนำเสนอความเป็นแบบบ้านๆเด็กแบบบ้านนอกบ้านนอก อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นธรรมชาติธรรมชาติหน่อย
อันนี้ถือว่าเป็นชุดที่หล่อที่สุดสำหรับพวกเราแล้ว ในเรื่องก็คือจะบ้านๆไปก็ตามสไตล์อะไรอย่างเงี้ยครับ
รู้สึกดีใจครับที่เพลงนี้มันเป็นเพลงของพวกเราทั้ง4คนครับ แล้วก็จริงๆแล้วมีเสียงผู้หญิงด้วย นั่นคือ น้องหมิวเข็มจิระแล้วก็คุณครูสลาด้วย เป็นเพลงที่มีความหมายแล้วก็ทำให้ผมว่ามันลงตัวกับเนื้อเรื่องละครมาก แล้วก็มีครูเข้ามาร้องด้วย แต่ต้องบอกว่าท่อนครูเนี่ยเป็นท่อนที่ขลังเลยนะ เหมือนเขาสอนไปในตัวด้วยจำได้ไหมที่ครูสลาเขาร้องขึ้นมาแล้วพี่หม่ำบอกเฮ้ยครูเพลงนี้ดีมาก น่าจะเหมาะกับเด็ก4คน
ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เป็นละครเรื่องแรกของน้องไรอันเนาะ แล้วก็เป็นละครเรื่องแรกที่พวกเราได้รวมตัวกัน แล้วก็พี่ซีเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้รับงานละครมานานมาก แต่ว่ามารับเพราะว่าพวกผมใช่ไหมพี่
ใช่ใช่อันนี้เรื่องจริงเลย แล้วพอรับแล้วก็รู้แล้วว่าไม่รับแล้วล่ะ
ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ ละครเพลงลำคำเขื่อนแก้วครับผม
ครับ
เร็วๆนี้เจอกันแน่นอนครับ
ทั้งละครเพลงลำคำเขื่อนแก้วเนี่ยก็ต้องติดตาม
ครับ
แล้วก็ทั้ง MV ก็ต้องติดตามเช่นเดียวกันค่ะพี่อาร์ม
เพลงลำคำเขื่อนแก้ว ผมว่าหาผมว่าสนุกพี่พูดเลยดูจากตัวอย่างเลยนะฮะดูจากภาพแล้วก็ได้ไปดูเรื่องราวของเขามาคร่าวๆก็การันตีพี่หม่ำนะพี่นะเพลงทุกอย่างก็คือคุณภาพทั้งสิ้นเลยพี่
ต้องติดตามนะคะเป็นละครของ Workpoint เรื่องที่
2ในชุดนี้
ใช่ค่ะในชุดนี้ติดตามนะคะ
จัดไปครับ
ครับ